สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ กินข้าวเย็นกับแม่บัว กินข้าวเย็นกับแม่บัวนะคะ เพื่อน เอฟ ซี ทุกคน ทั้งแฟนเพจ ทั้ง TikTok ทาง YouTube ทางอ่า Facebook แม่บัวขอทำความเข้าใจเด้อค่ะ แม่บัว ตอบคอมเมนต์ไม่หมด โทรศัพท์แม่บัว <laughs> มันห่าง <laughs> มันเก่า ตอบไปตอบมามันบ่อ่าน ก็ต้องได้ทำความเข้าใจทุกวัน ย่าน เอฟ ซี บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือบ่ตอบ เป็นหยังคือบ่ตอบ แม่บัวตอบหน่อย แม่บัวตอบหน่อย โทรศัพท์แม่บัวมันตอบบ่ได้ แม่บัวก็ได้แต่กดลูกศร หรือว่ากด เพื่อน ที่ลงคลิปลงโพสต์แม่บัวก็ได้แต่ถูกใจถูกใจถูกใจ มันบ่อ่านค่ะ โทรศัพท์แม่บัว มาจ้ากินข้าวกับแม่บัวมื้อนี้เก็บอาหารเก่ากินค่ะก็ทอดปลาแห้ง ก็แจ่วบองแม่บัวตำแจ่วบองมื้อนี้ ตำแจ่วบอง มันใช้เวลานานตรงสับปลาร้านี่ค่ะล่ะค่ะมันใช้แรง มันจนเมื่อยปวดเมื่อยไปเมดเห็ดตอนบ่ายค่ะ ทำตั้งแต่บ่ายจนมืด ก็แจ่วบองเนี่ยค่ะมากิน กับผัก ผักกินกับแจ่วบองแม่บัว ที่จริงมันต้องกินผักต้มค่ะมันถึงจะเข้ากัน แจ่วบองแม่บัวเห็ดออกมากันหนาตายเป็นแบบนี้นะคะ ที่บอกให้เมื่อยแขนแล้วได้สับปลาร้านะ เตรียมเครื่องอีกตำ เมื่อยตอนตำ กับตอนสับปลาร้า แต่ว่าสีสันมันไม่แดงแป๊ดเหมือนเขาทำขายทั่วไป ขนาดนี้แม่บัวก็ยังเผ็ดแล้วค่ะ พริกก็คั่วเอง หั่นหอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้ แต่ปลาร้านี่ เป็นปลาร้าปลาเล็กปลาน้อยจากท้องนาบ่แม่นปลาซีพีค่ะ บ่แม่นปลานิลบ่แม่นปลาแดกปลานิล เป็นปลาขาวเป็นอันนั้นแม่บัวกระเด็ดหัวมันออกค่ะ ปลาร้าจากธรรมชาติ มาค่ะหมู่กองไอ้น้องเพื่อน เอฟ ซี ทุกคน ที่เขาแรกกับแม่บัว มากินแจ่วบองกับผักสด แจ่วบองนี่กินได้กับผักสดผักลวกค่ะ แม่บัวบไดิลวก มันมืด แม่บัวค้าแต่เห็ดแจ่วบอง เดี๋ยวแจ่วบองเสร็จก็ไปอาบน้ำค่ะ ทอดปลาแห้ง ปลากระทง ปลากระทงเหว บ้านแม่บัวเอิ้นปลาโถดทง หายกรอบแล้ว ทอดไว้ตั้งแต่บ่าย อืม ตอนทอดใหม่ๆนะกรอบอยู่ค่ะ ก็จะได้มากินเนาะค่ะเนาะ ทอดตั้งแต่ตอนก่อนทำปลาร้า ปลาที่ค้างไว้ก็ยังแต่ไม่ได้ทำ มัวแต่ทำปลาร้าอยู่จนมืด เลยเก็บของเก่ามากินค่ะ มาค่ะเพื่อน เอฟ ซี ทุกคน มากินเป็นเพื่อนแม่บัว มาแซ่บๆด้วยกันกับแม่บัวค่ะ ขนาดใส่นิดเดียวยังเผ็ดค่ะ สีสันยังไม่แดงเลยยังเผ็ดแล้ว เอาสำหรับวันนี้แม่บัวขอจบคลิปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ